สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับผมครับเพียวบอลน้องบัวเนาะ มื้อนี้เฮามาอยู่ หน้าวังเนาะครับพี่น้องมาลองบั้งไฟ ครู บล.กับเศรษฐีเรือนทองครับจำห่างกันบักแง่ทุ่งหนึงว่าซั่นครับ <laughs> นี่กำลังแต่งตัวนะครับพี่น้อง นี่เฮ็ดหยังครับนี่
บอกบังข้าวหลาม
เด้ <laughs> ไปจุดมื้อแลงนี่แหละครับจักหน่อยนี่แหละ
อาบน้ำให้แหน่
ฮะ
อาบน้ำให้แหน่
แม่เอาน้ำเล่าแรงไฟเรา หัวไฟหรือหัวหยังกันพี่น้อง เราค่อยสร้างนะครับ ยื่นตรงน้ำเลยยื่นรักษาเลย
ยังไงน้ำของหูได้
นะครับตะไลเฮาก็มีนะครับหรือสังเกตตะไลสั่งได้นะครับ ตะไลนิวครับ นะครับเบิ่งสร้างกำลังแต่งตัวของไฟไปเรื่อยๆเนาะครับ อีซุ่มทึ่งมันใหญ่กว่านี้เป็นนิ้วสองเลยเนาะนายตะไล
เจ้าเฮ็ดแล้วนี่สอง นี่แต่นิ้วนึง เตียงนี้
ครับนะครับเบิ่งสร้างกำลังเข้าของไฟนะครับ นะครับการแต่งหางนะครับ บอกได้บ่ครับนี่สูตรหางนี่ เขาบังเท่าไหร่ครับนี่
เอา29ครับ
เอา29ครับ
มันเลื่อนกันเนาะหางมันไฟในราคา
ครับ การแต่งหางของครู บล.นะครับ ครู บล.ยอมมาจากยังครับนี่
บ้านเรา
นายอยากยอมมาจากยัง
ผู้ลงทุน
บ่มีพ่อทหารนะ
เพิ่ม
เครื่องก็มีนะพี่น้องนิ้วเครื่องผู้ใดสนใจสั่งได้ครับนิ้วเครื่อง
ครับนิ้วเครื่องก็มีครับ
นิ้วเครื่องก็มีครับพี่น้อง
มาจัดให้เองนะครับนิ้วเครื่องครับ
ผู้ใดสนใจจัดให้ได้เลยครับ
ทุกขนาดครับ
กำลังงาม
มีทุกรุ่นครับตั้งแต่บาง5 บาท ถ้ากันลองสูตรใหม่ครับ ไม่จับตะเกียงเร็วแท้
นักเลยแล้วเนาะ
อ๋อบ่ปอกเลยติหางนี่
บ่เร็ว
อ๋อหางใหญ่แต่ฟูเด้อพี่น้อง
ปอกไปเยอะอยู่3ขีดนึง
นะครับการเล่าหาง นั่นน่ะเราก็เตรียมบั้งไฟแล้วเนาะครับ เข้าบ่ได้นี่โจมีด เป็นขูดจ้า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 
รอมันแห้งมันถึงสิ
ข้าสั้นเลยรถพุ่นน่ะผมว่าคันบ่สั้นใส่ผ้า เออแต่งตัวเข้าไปแล้วคือแต่ละเนาะ
เงี้ยวสองถุง
ครับเดิมพันในบักแก้วสองถุงครับ สร้างเฮ็ดฟ้าก็มาเฮ็ดฟ้ากันครับพอดีสร้างบุ้งไฟซอยกัน เนี่ยเว้ยเราใกล้กันให้เว้ย
ไก่เต๋อบ่ายหามดิ
มีทุกขนาดครับมักไข่ใดสนใจสั่งหมดครับบั้งไฟน้ำผม ลอยไข่ครับ
เกี่ยวลอยไข่
หรือเป็นสูตรล่างหรือสูตรบ่ล่างมีหมดเด้อพี่น้องมักล่างมักแง่บ่มักแง่ บุบบ่มันบุบบ่ บุบเก่าแล้วมันล้นไปโดนซื่อบ่ ผมดัดไว้อยู่เฮียนผมหางหนึงทันได้เฮ็ดหยังอยู่ บ่กล้าดัดไปหมดนะผมย้านมันกรอบไหม เห็นไหมครับนี่ลำตัวที่ ครูบัวรอเขากำลังแต่งหางอยู่นะครับ เอ้า เอ้ยหน้ามันเขาฮอตให้หูวะ ไฟครับลำตัวของไฟ ผมยังเฮ็ดดอกครับ แต่บ่ได้ดมคนมันนอนบ่หลับว่าซั่น
ไอ้นี่เขาก็ขีดดอกข้างขีด
บ่แม่นสูตรเดียวกันกับไฟแหลมตัวนี้หางนี่
หวานมาหักยิ่งไปขนาด
ฝากติดตามด้วยเด้อครับเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆแหละครับคลิปบั้งไฟ
พุ่นไปเอาทางพุ่นเอาเนี่ยพุ่น
นะครับเดี๋ยวย่างไปเบิ่งฟังทางคุณหมอรุดนะครับ
อยู่ผู้เดียวนะ
นี่สิเป็นคุณหมอรุดนะครับคุณหมอรุดเฮ็ดหยังนะครับมื้อนี้ ขางัวบ่ครับ นี่ทางคุณหมอรุดนะครับอาไฟนิ้วเครื่องนะครับ ไฟหลายแห้งครับ หรือสิเป็นมักมีมักบางอย่างไหมครับเมตร15เมตร20มีนะครับ แล้วซุมนี้เหรอไอ้หลุดคอมันดีดบ่งาม ไฟหลายครับ มันข้อแห้งโพด มันว่ามันเอาบล็อกมาใหญ่เพชรหูนี่วะเพิ่นเฮ็ดรถดิ มันว่าเอาบล็อกใหญ่เพชรหูนั่น นี่ครับคุณหมอกำลัง อัดครับ น้าสากไป เอ้ยอัดได้ปกติเด้อเนาะดีเด้อเนาะ บัดนี้สิขายมันบ่บัดนี้ ฮะ สิบ่เสียดายขายมันบ่บัดนี้
ไม่ได้ไปดี
ฮะบัดนี้ มันเสียดายอยู่สิขายมันอยู่ติบัดนี้
เอามาใส่ได้อยู่
บัดนี้สิขายอยู่บ่บัดนี้ว่าไหม
เดี๋ยวเราสิขายดิ
บ่ซื้อไปไปเสียดายบ่ ซื้อไปสิกระโปรงไหม
มาเนี่ย
เอาเลยหมื่นเดียว อีหลี
<laughs> โดดคูบเลยเหรอ
เออเอาเลยอีหลีเอาเลยนี่หมื่นเดียวนี่ มันสาดีว่าบ่มีแหมแม่นบ่เจ้าว่า
บ่ซ่าดิ
เอาไปทาสีจังไรงามเลยนี่
บ่ซ่าเด้
บ่ซ่าเร็วดี บ่นี่เครื่องเจ้าก็ได้เฮ็ดอยู่บ่ล่ะ ก็ได้เฮ็ดประจำอยู่เนาะ โอ้ย <laughs> อยากว่าเดียวเลย
มันบ่ได้ถอดยาก
ใกล้เตรียมไปนี่สร้างได้สร้างหนึง เจ้าขึ้นมาแต่โดนแล้ว
หมาหาโว้มาโดนบ่ได้เฮ็ด
โอ้ยมันมื้อ20,000นั้นพวกเราสนใจป่ะครับนี่20,000ผมก็เอาเด้นี่คันมีเงิน โอ้ยประโยชน์มันหลายกว่าดอกเนาะเอาไว้โลดแล้ว บ่ได้ขี้ร้ายเด้อนี่รุด เอาไปเอาทาสีจังมาก็ซ้ำใหม่แล้วนี่
สองอยู่สบายอยู่
เออ
สบายสบายนะ
มันก็เป็นของกัน สร้างเทียเด้เนาะ ของตู้เทียครับ ผู้ใดรู้จักสร้างเทียบ่ครับนี่ ใน YouTube ผมนี่ บอกสองขาโยกนี่นะครับ ของไม่แม่งกับตัวนี้ล่ะแต่ว่าในโยกซอยของแม่งยังสร้างอยู่กับอยู่น้องบัวไม่รู้พี่สร้างไงบ่ การได้โยกซอยขาหนึ่งก็ได้แซงงานจังซี่ล่ะ
ตะกี้ก็โยกซอย
เออ
ปรับเอา สอบ
ยังตะลักตะลักเสียงลูกปืนมันแตกบ่
บ่ เสียงมัน เสียงขาหนัก
อืม โอ้ยขนาด อ่ะเท่าไหร่
2 ขีด
บอกมันโยกน้ำมันเลยเดี๋ยวก็น็อตเสียขันไว้น้ำ
บอกมันหน่อยก็
อืม โชคบ่คันแน่นกว่านี้เว้ย สักมันฟิตว่าเลยขึ้นยาก แม่นบ่
ลมมันบ่เข้า เพราะสายมันหน่อย
แม่น ครับบั้งไฟเยอะแยะครับบางแนวบางสันเรียกได้ทุกสเปคครับ อันนั้นผู้ใดอัดอันนิ้วอันนี้นิ้วกับนิ้วเครื่องคือกันดิเนี่ย
ไอ้
สองนิ้วผู้ใดสองนิ้วไอ้โจ โอ้สุมอัดมันเฮียนสร้างสู้ตน
โจแล้ว
แม่นสุมอัดมันเฮียนสร้างสู้
มาที่แม่
จำได้ว่าได้อยู่
มันนี่ย่านว่าไง
ไม่ สวัสดีครับกลับมาเบิ่งทางครู บล.นะครับบัด กำลังนั่งเราหางอยู่เนี่ยครับหางมันได้แล้วแล้วกำลังแต่งหนวดอยู่เบิ่งนะครับว่าน้ำหนักหางอยู่เท่าไหร่4-4บ่4เท่าไหร่4-7 4-7นะครับเมื่อกี้มันห้องพื้น หาหางฟูครับ4-7นะครับ พี่น้อง4-7นะครับหางของ ครู บล.
ต้องเสียงแสงคือว่าติดกระดาษบ้างเลย
ท่านได้แห่งมาท่านเราอยู่ข้างใน
เจ้าติดกระดาษ
ครับครับ
ครับไปวันครับไปวันทุกป่ะ
เอาซะ เอาสั่นนะครับพี่น้อง เราเบื้องตอนจุดนะครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ